ยังไงก็แล้วแต่ คุณไม่มีวันพลาด แต่ครั้งนี้หักหลังแล้วพลาด ผมบอกเลยครั้งนี้เพื่อไทยจะพลาดมากกว่าก้าวไกล ถ้าคุณอยู่ด้วยกันสามร้อยสิบเสียง กับหนึ่งร้อยเก้าสิบ คุณว่าใครชนะต่อให้ไม่ได้เป็นนายก ยังไงก็ชนะ เพราะสวไม่มีสิทธิ์เข้าไปทำงานในรัฐสภารัฐสภาในส่วนของสสมันมีอาวุธของมันเนี่ยก็คือจำนวนมือ มันไม่จำเป็นต้องเป็นนายกก็ได้ทำไมอยากจนถึงขนาดนี้แล้วทำไมเราทิ้งอาวุธ ไปมอบตัวกันแบบนี้ บอกเลยผมผิดหวังเพื่อไทยมากบทเรียนครั้งนี้เป็นบทเรียนที่เพื่อไทยแก้ไม่มีวันได้ จะพูดอะไรล่ะครับ พูดว่าให้เราเข้าไปก่อนแล้วค่อยแก้รัฐธรรมนูญแล้วจะยุบสภาใครจะเชื่อคุณ ไม่มีใครเชื่อหรอกครับเพราะที่คุณพูดตอนหาเสียง คุณยังเปลี่ยนใจ คุณให้ เอ็ม โอ ยู ต่อหน้าคนเยอะแยะพูดเปล่าเปล่าเปล่าคุณยังไม่ทำ พูดให้ต้นไม้ก็พอได้แต่พูดให้คนคนมีความรู้นะครับ หลังจากเศรษฐาเหลือใครล่ะครับก็ไปหาเอาตามหัวหน้าพรรคครับไม่เกินสองคน แล้วคุณไม่เอาลุง แล้วคุณจะให้ลุงไปอยู่กับก้าวไกล เพื่อเป็นฝ่ายค้าน ผมบอกได้เลยว่า ถ้าทรงนี้แล้วถ้าคุณเศรษฐาเกิดฟลุกได้เป็น ทัวร์ ลงทั้งภาคปกติและภาคพิสดาร ภาคพิสดารคือประชาชน ภาคปกติก็คือเอกสารจะออกมาพรั่งพรู ทำให้เกิดความไม่ชอบธรรมและต้องส่งปปชอีกแหละ
ก็จะวนลูปเดิม
ในที่สุดก็ต้องหยุดการทำงานหรืออะไรใดๆ นะฮะแต่ผมมั่นใจเล็กๆเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ว่าสุดท้าย การโหวตครั้งนี้ยังไม่เจอนายกครับยุคโกหกมดเท็จ ยุคหลอกลวงโดยนโยบาย ยุคปากหวานก้นเปรี้ยว ยุคกับกรอก ยุคบอกไม่แต่ทำ มันผ่านมาตั้งแต่ผมเป็นเด็กน้อย จนผมว่าณตอนนี้ คนรุ่นใหม่กับคนรุ่นกลางแล้วก็กลางเก่ากลางใหม่ เขารู้เท่าทันหมดแล้ว มันเป็นการทำร้ายตัวเองแบบสิ้นคิด ถ้ามันเป็นทรงนี้และไม่ขยับไปทางอื่น เที่ยวหน้าทุกคนรู้อยู่แล้วเพื่อไทยล้างบาง นะฮะแล้วถ้าคุณยังทำแบบนี้ คุณก็ไม่ได้เป็น นายกหรอกและถูกล้างบางด้วยผมบอกเลยเทคนิคแบบนี้เป็นเทคนิคชั้นสูงยิงปืนนัดเดียวได้นก เป็นกระจาด คือไม่เกิดครั้งนี้และตายครั้งหน้าหายากนะครับที่อยู่ๆจะกระโดดตายเอง เพราะฉะนั้นวอนเพื่อไทยนะฮะ ผมว่าคงคิดดีแล้วล่ะนะฮะแต่อยากให้คิดให้รอบคอบก็คิดว่าขอภาวนาให้พรรคเพื่อไทยจงยุติบทบาททางการเมืองในอนาคตแล้วพวกเราถ้าเป็นทรงนี้ ก็วิงวอนเลยครับเราจะยุติคนที่พูดอย่างทำอย่าง ในอดีตเรามีมาเยอะแล้วจำเอาไว้ว่า ครั้งนี้ประเทศไทยคนไทยจำนวนหนึ่งซึ่งผมมั่นใจว่าเยอะกว่าครึ่งจะตอบแทนบทเรียนอันสะสมให้กับเพื่อ